กราบสบายดีพี่น้องสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะ พ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศยามแลง อ๋อต่อถ้าแม่ฮักอามาพี่น้องเอ้ย
ไปดีพี่น้อง
เมื่อยพี่น้องเมื่อย
ไป
สบายดีพี่น้อง
ขุดมันหากามาทุกคนเลย
เผือกคุณมันก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยได้น้อยหนึง
น้องสติก็ไปนำมื้อนี้ ว่าคิดว่าอยากชวนน้องสติไปสอนเอาปลาอัน หน่อยมา หมกกินอยู่พี่น้องเอ้ยให้ทำแม่หมกใส่ผักกะแยง แบบแซ่บๆโอ้มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย นี่ ปาด ใส่หัวใหญ่นำเด้อมัน เด้
เอาเลยเด้อหน่อไม้เอา
เฮ้ย ติดหัวติดเลยสองหัว ปาดตัวใหญ่ๆเลย นี่ตัวนี้ก็ โอ้ยหมานอยู่พี่น้องเอ้ย ได้อยู่เนาะ
เอา
ช่วงนี้ก็ลหัวลมออกแล้วพี่น้องเอ้ยลมพัดลมหนาวเริ่มมาเลยเนาะ เมื่อเช้านี่ก็เมื่อเมื่อคืนนี่ไปใส่ อ่า หนูหักก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใดกินดอก
โตบักใหญ่เลยพี่น้องเลย
อืม จังได๋ก็
อืม เอาน้ำกันได้กับ
ถ้าถ้าแม่ โอ้ใส่นำกัน
เออ
ถ้าถ้าแม่มาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยลมพัดมาใบตองก็ปลิวมาเต็มอยู่แถวเดินเฮือนนี่พี่น้องเอ้ย มันน่ะ มันลมพัดลมเพหลายพี่น้องลมพัดลมตีมาหลายเนาะใบตองมันหล่นลงมามันก็ปลิวมาใส่ทุกคนเลย โอ้ทำไมเพิ่นได้หมักเดือนำได้พี่น้อง ได้หมักเดือนำ เอ้าทำไมเพิ่นก็ ตัดขวัญพี่น้องเอ้ยซ่อมออกเนาะ
มันได้ทำกันเนาะ
ซ่อมออกตัดขวัญออก มื้อนี้ได้หมักเดือมานำ
วันตกไปเลย ออกใจฮะ ออกใจ ออกใจเรื่อย น้ำ
อากาศเริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย อืม เทออกมา ตัดขวัญตัดยางให้มัน เรียบร้อย อ๋อต้นไม้ก็ได้ อืม มา สอบมันใส่ทำแม่ก่อน เอามีดเอาไปมีดเอาดิ อืม โอ้ มาอีกอะ
มาเด้อมาชมมันเด้อไปนะ
สบายดีพี่น้องสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเด้อพี่น้อง ตัดขวัญมันออกพี่น้องเลย หัวใหญ่ๆเลย มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินมันเด้อ ใครก็อยากได้มันคือว่าได้ยิน ได้ยินอันเขาเจ้าว่าอยากได้มันหั้นนะ ไอ้นอว่าจะให้เจ้าเอาไปขายให้ดิครับ อืมฮึ โอ้ มีหางไข่ติดมานำพี่น้องหัวมันจะ
หัวเก่านะ
ไม่ก่อน
คือดำ
ยังมีคนหลายเนาะ มันมีแมงเนี่ยมันเป็นแมง หัวเก่าที่มีมาแจง หัวเก่ามันจะมันเน่า จะได้มาหากันมีเลย โอ้มันนี้ได้หัวใหญ่นำเด้อพี่น้องเอ้ยหัวใหญ่ก็หลายเนาะ หัวใหญ่ใหญ่เลยนี่
เอาไว้ต่างหาก
ได้หัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ นี่
หัวใหญ่ แต่
หัวแปร คล้ายๆคือมันย่างเนาะ
อันนี้นางกกหมกอยู่ในกอไผ่ กอไผ่ดอก
อืม โอ้มันทางเยอะมันทางยังแปลกว่ะ
ไม่มันนั่งอยู่ในกอไผ่ เอา ผู้ใดก็จะคือมัน
มาไผ่ มาไผ่ก็มาสอนซอยอ้าวเขาได้ยินก็จะว่าน้ำมือนะ ก็ได้แล้วมาขายในเด้อ
เอา เอาไม่นั่งนะกูป้า โอ้ย เอาแต่แม่ดอกไม้มาเลยข้างหลัง เอามีดแม่นะไพ่ในห้ำ
อยากมาเป่า
โอ้ตัวนี้ติดกันพี่น้อง
ดูว่าว่ามาเป่าก็ขุดแต่ก็ไผ่ก็เดียว
โอ้มันติดกันเนาะ
เข้าไปก็คือได้
โอ้ยก็ได้จะมีแล้ว
เขาว่า จะได้ได้
เอาขี้ดินออกก่อน จิ้มดินออกนะก่อน
ลงขี่รถเจ้าผู้ดีเขาขี่รถไถขี่รถจักรกันเขาดีนะเด็ก
นี่ โอ้มันติดกันนะสองหัวติดกันเลยพี่น้องเอ้ย
เขาลงอยู่
เอ้า
เขาได้หมู่บ้าน
จิ้ม พันออก
หัวใหญ่ๆ
แน่
นะฮะ
ก็หน่อยเอามาต้ม
สบายดีพี่น้อง ตอบมันพี่น้องเลย
หัวติดกัน
หัวติดกันพี่น้องเอ้ย
มาจะจำเนาะ
เอามาแม่ทำกันหน่อย
หัวหน่อยบ่ตัวนี้
ต้มหัวหน่อยต้มกิน พอดีมึงไปเอางัวนะ
หัวกลมอยู่คือไข่ไก่เลยพี่น้อง โอ้ลมมาแล้ว
ขุดว่าได้ก็บ่มีเครือมันแดกก็บ่มีโอ้ยก็บ้า โอ้ยเจ้าก้อยกูเมื่อยเลยทุกคุดในมึงว่ะ เจ็บแขนได้กูว่ะ
หนูฮะจักสิจะได้กินหนูครับ
แบบนี้จะได้ก็เฮ็ด
เอาบ่สบายมาซะหัวบ่ไป
นี่บ่เฮ็ดจังไดเนาะ
อ๋อปีมันมันโพ
หมอต้นมันเป็นเปียงเปียงสมู
บ่จักแนวเฮ็ดขายคุ้ม
อืม เปียงเปียงสมู
อ๋อเฮ้ย บ่จักแนวเฮ็ดก็ขายเฮาเนาะ
ใหญ่นี่เนาะ
เอาออกไว้ว่าเบิ่งกว่าหำใหญ่ดีได้
เอา คนละครึ่ง
ลาบกินบ่
ไหน
เอามาเบิ่งดูหำมันแข็งนะ
แข็งแล้วอยู่ช่องไห้เลย
เอามาเบิ่งดู ได้ก็เฮ็ด พี่พี่
ต้ม
คนน้อยต้มไปขายก็ได้ขายทงละสิบพัน
มันแซง
ต้มก็ต้ม
ปวดจะปักมือกว่า
เพื่อนอยากก็ต้มให้เพื่อนกิน ขุดจุดไอ้ลอย
โอ้ หมดดอนอันนั้น
จอกเบิกมาได้กระบอกมีได้กระตาตากระบาบโอ้โหปวดกกตะโกกโอ้
ไอ้พูดหอดใช้เนี่ย
เด็กหัวใหญ่
ดิป่ะ อันนี้
อืม
อืมเอามาปีกเลยกว่า
นี่ดิ
โอ้ยังอืม
แต่
โอ้ อืมเป็นตะกินเนาะ
ปัญญานำ
เนี่ย
บ่เป็นตะคิดเป็นปัญญา
อืม
โอ้ยแต่มันมีลูก <laughs> คั่วอะไรก็ยังมีลูกเห็นตนโกดอยู่ดูกันไร
จะกินเด้อ
ของโตมันมีอันนะมันโตน่ะมันก็มีลูกน้อย
มันขาวๆตัวหนึ่ง
ก็ขี้เหนียวเลยเหรอเฮ้ย
ดอนบดกบตะโกบ
เขาอีเขาอีหอยไปเขาอีหอยเขาอี เกิดเยอะเกินนะ มันนี่เขาก็ไปเขาไปมันไม่ตัวใหญ่ๆมองปะ แล้วเขาไปขุดใส่ใครวะ ไปกับตะลิตะลิพาไปวะ
แดนหุ่นแลเนาะคำคุณพี่น้อยเลยเนาะ
อืม
อยู่รถไทยว่าลงลุกพูดวะ
เรียกว่าไปขุดบนนั้นเขาขุด ขุดพี่น้อยพวกนี้จ้ะ ขุดเต่า
โอ้มันเกลือมันนี่คือหัวใจอี เนี่ยเมื่อกี้คือหัวใจอีเกลือมัน
ตัวน้อยตัวนี้ก็มาต้มกินเพราะจะนางเป็นว่าเป็นยาเอาแล้วแหละ ไปชองเบิ่งจะได้ก็บ่ได้ในกระตาตะกะบาอาโป้ยว่าบ่
อ๋อตัวหัวนี่ไง
สิบ่ได้มันใส่กระตาแล้วมื้อนี้มันไปเอาในกอไผ่แล้วบัดบอนเดียวเพิ่นได้ เอาใจกระตามึงเขาแหละว่าบ่ได้ตัวเองว่าคนก็นักเอาไปจิไป ถือกระตาบ่
เรื่องเขาขุดอัน แต่ก็ไผ่ทางเขาเขาไปบ่ได้มี
แต่หัวใหญ่
หลายเลยเนาะคือมันเป็นตาเป็น
ขุดเพื่อน
บ่ทันเป็นบ่บ่ทัน
อ๊ะ
บ่เว้าเรื่องของมันบ่เป็น
ยันบ่ทันเป็นขนาดกูปีฮะกูละผู้มันเป็น
อันนี้ก็อันนี้ก็เพิ่นจับไปจับมาผัดบอกคุดเพิ่นว่ากูจับบ่อยู่บ่คุดว่า
อ๋อ
มื้อนี้ได้หัวใหญ่แต่พี่น้องเอ้ย มื้อน่ะไปกับแม่น้องเงิน เฒ่าน้องวีบูมาหัวน้อย
อืม หัวไก่เลย
เอ็งลงที่แล้วอ่ะ
ตัวหัวเบิ่มๆเลยปะลุงเอ้ยมื้อนี้
เรียกว่าลิงเวลาจะมองโลดเรือ
<laughs> จะมองเหลือเลื่อนว่ะ
เป็นลงตา จะมองเรือเลื่อนเลยกูนี่คนว่า
ได้ใจยังลงทาง
อ้าวก็ได้ดอนนั่นแล้วได้ดอนนั่นก็พระบาทนั่นแล้ว
เดี๋ยวไปหมอง หมองเอาเห็น
นี่นาในกกตะกบนี่จอด
ไม่ถึง
ถ้าคือกูเข้าไปผัดลบไปลบมา พระทอดคอเก่าอ้าวโอ้มันลงทางเลยลิงคนว่า
มีการอยากหลงทางอีกมื้อนี้
เมียผมไปนำจากลงตาถึงมือเมียไปนำกับบ่ลงเนาะ
เออ
ตามตะแกงผิดหรือเปล่าเอามาซะ
แต่ทำเล่าแล้วเก็บเอาไว้แกงกินยัง ต้มกิน
นี่นะพี่น้อง หัวใหญ่ๆ
ชื่อมันเท่าไรวัน
โอ้
ชื่อมันเท่าไรวัน
ทุกคน หัวใหญ่ใหญ่เลยตัวนี้ อยากสั่งมาพี่น้อง
เอาน้อยนะ
นี่ตัวนี้ก็หัวน้อย หัวน้อยก็เอาพี่น้องเอ้ยหัวใหญ่ก็เอา ยอดสุดยอด
กองเลย
ได้ปากกาหลาย
แต่มันสิกองเป็นครับมัน
เอามากับบริขายเป็นกิโลดอกพี่น้องเอ้ยขายเป็นกอง หัวใหญ่ขายเป็นกองกองละกองละ สี่สิบบาท หรือว่าสามพันกีบเนาะท่าแม่
อืม แม่นเช้าพันกีบ
ถ้าแม่เพิ่นเฮ็ดกองละเช้าบ่หรือเฮ็ดกองละเท่าใดก็อิงตามพี่น้องลางเทื่อเพิ่นก็เฮ็ดกองหนึ่งสิบพันกองหนึ่ง สามพันเนาะ สามพัน หรือว่าสี่สิบบาทนั่นแหละพี่น้อง
จะมีบ่ไหม
บ่ใหญ่
จะมีบ่
ตอนนี้กำลังพากันเฮ็ดกอง
เจ้าผู้เฮ็ด เจ้าผู้เคยเฮ็ดก็เฮ็ดเขาเลย
กองแหน่เบิ่งก่อนว่าสิเฮ็ดกองเท่าใดเฮ็ดจักกองเนาะ
ใช่ ใช่
สิได้จักสิบพี่น้องเอ้ย ก็ต้องมาแหน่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 เบิ่งซะก่อน
มันแตกอันนี้ควรมันแตกออกเลยอันนี้ฮะ
เออเอาไว้ต้มใช่กิน ต้มเอาบ่มาอื่นหน่อย
พากันมาเฮ็ดกองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ได้จักกอง
แหละพี่น้องเอ้ยื
อ ม ต้มเอาไปเลาะขายทำแม่วะ
แม่น เอา ว่าที่หลายโพดหน่อยโพดหลายโพดบ่เฮ้ย
โอ้อยากหลายเติบได้หั่นน่ะ สาวพันเนี่ยก็ถือว่าโอ้สำสิกินแล้วก็ว่าผู้ซื้อกินกันแล้วก็
กองเลยข้าวหมดบ่น้อยน้อย
แล้ว
จะหัวใหญ่หัวน้อยซับกันนั่นแหละเนาะ
ตัวนี้ได้ใหญ่ได้ตัวนี้
อืม อ้าวได้จักกองแล้วบัดนี้
สามสี่หกแปด
แปดกอง ตัวไหนดิจ้ะ
สี่ แปดกอง
นี่
กองสิบพัน
ตัวไหนเศษกองสิบ กองละยี่สิบบาทตัวนะ
อ๋อ
อันตัวนี้นี่แม่นกองหนึ่งสี่สิบบาท
คำต้มนี่ได้หอดอันได้หอด สองห่อพี่น้องอ้อย
สี่สิบบาทได้จักกองก่อนแม่
นะ
สามพันน่ะได้จักกอง
แปดกอง
แปดกอง
พอบอกอืม
สองแปดสิบหก หนึ่งแสนหกสิบพันกีบ ถ้าบริรุษจะกีบถ้าบริรุษจักอันกองเนาะ
อืม
ตัวไหนเสร็จกองละสิบ กองละยี่สิบบาทได้สามสามกองบ่ทำแม่
อืมเดี๋ยวพักก่อน เบิ่งดูต้นในหลุมต้นไหนจะว่ามีแมงง้อยเอามากองใส่
อืม
เตะนี่
อะเดเลือกมาใส่
อืม
อ้าว
นี่
สี่กอง
อืม
เอามาเห็ดอีก
อืม
อ้าว
อืมดู ตัวเลย
ได้จะกองแหละหากองกองละสิบพันหากองหาสิบ อืม นี่ ปาดเท่าพี่น้อง
โอ้ กระยาแหละ ปันแกอันเมื่อต้ม
สุดยอดสุดยอดพี่น้อง
กิน
โอ้ยผลงานได้หลายเติบอยู่ทุกคนเลยได้จะกองกองละสิบหนึ่งสองสามสี่ห้ากอง โอ้ได้หลายเติบ ตัวนี้ก็ได้แปด
มา
สองแปดสิบหก
ต้มแรกก็สิกลัว
อืม
สองแสนเนาะ
ปันนี่แหล้วเนาะ
อืม
ต้มแล้วก็ หอยแล้วก็
ได้สองแสนสิบคันว่าเอาไปขายพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
อ่าตัวหัวมันใหญ่ๆเลย อันนี้คือกองละ สี่สิบบาท ถ้าไปติดนี่ก็สิประมาณโลกว่าพอแหละ โลกว่า โลนิดๆเนาะ หัวใหญ่ๆเลย
มันในเฮาอันนะเฮาก็
ใครอยาก
ปันอันนะเฮาก็เลือกตัวใหญ่เนาะน้อยใหญ่เนาะเฮาต้มเฮาก็เลือกเอาใหญ่ๆเนาะ
สั่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ติดต่อบ่าวต่ายมาได้พี่น้อง